โอ้ ควันตลบเลยครับ ไปตายสิ โอ้โห น่วมหมดแล้วครับทาง ต้องให้รถไถมาทำแล้ว โอ้ ไม่เหม็นคลาสเลยอ่ะ โอ้โห กลิ่นคลาสไหม ผมมาสังเกตดูว่า เจ้ายักษ์มันรั่วตรงไหน มันมีไฮดรอลิกซึมครับ โอ้โอ้ ขึ้นไปดูแล้ว ยังหาไม่เจอครับ เสี่ยบอยจะรอดไหมเอา เดินหน้าหน่อยบอย รอดไหมรอดไหม บอย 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 บอกรถไถมาปาดทางหน่อยเด้อ เหยียบอย่าให้ยั้ง <laughs> โอ้ ดินยังเละเหมือนเดิม ฮะ เร็วไหม เร็วอยู่ มันไม่หนาเด้ตรงเนี้ย ตรงนี้มันไม่หนา ก็หนาข้างบนแหละ ไป โอ้เลื่อนเลื่อนเลื่อน โอ้ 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 ลื่นขี้ตมครับ <laughs> ตัวทงเลยจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับอาจารย์ชูเปลี่ยนแนวแล้ว ปั่นฝั่งนี้ด้วยอาจารย์ชู ปั่นฝั่งนี้ด้วย มันตกแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องหนีก่อน ธงไม่น่ารอดธง ธงไม่น่ารอดเอง โอ้ รอดไหมธงรอดไหม สองตัก <coughs> สองตักเห็นดินเลยครับ สาม สามตักแล้วครับ มาดูว่าอาจารย์ชูใส่กี่ตักครับ สี่ สี่ตักไม่อุ้มครับ น่าจะใส่ที่สี่ตักครับ เพราะว่าทางไม่ค่อยดี ไป ไป คุณทวดสู้ๆเหยียบธง เอ้าทำไมมันหมดไปดื้อๆเดี๋ยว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  ธง ทำไมมันหมดไปดื้อๆฮะ เหรอ เชงเหยียบแล้วบ่ เหยียบแล้วบ่ ฮะ ครึ่งหนึ่ง ธงบอกว่าเหยียบครึ่งหนึ่งครับ ไป เออมันเหมือนแบบ มันเหมือนมันไม่เต็มสูบอะปั๊บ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 แหม เอาตรงนี้ไปปูมั้งจานชู ตรงนี้หมดหรือยังเนี่ยลูกรังนี่นี่นี่ตรงนี้ยังไม่หมดเลยนี่ นี่เอาตรงนี้ไปใส่นี่ ถ้าปูทางได้ดีอ่ะ ใส่ได้เยอะครับดินมันจะไปเร็วมาก มาแล้ว มาเอกมาแล้วครับ รถไถมาแล้ว มาแล้ว รถไถมาแล้ว อู้ ต้นมะพร้าวอันนี้ยังไม่หัก อันนี้หักครึ่งไปแล้วครับเนี่ย ท่อนหนึ่ง ท่อนยาวนี่ต้องใส่ต้นแก่ครับ ก็เลยยังอยู่ได้นาน นี่ อู้ โอ้ย ยาวมากเลย ฮึบ ต้องเอามารองครับ สุดแขนพอดีเลย โอ้โห ดูดิน มา อามมา เอาไป เออ ลูบๆ ไว้ ลูบๆ ไว้ โอ้ โอ้ย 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 อย่าไปชนรถดำเขานะ ไป เหยียบอามเหยียบหน่อย นี่ ทำไมไม่เหยียบล่ะ มันเหยียบน้อยโพดเว้ย มันจะเหยียบแรงๆกว่านั้นหน่อยนะ เย้ โอ้ มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ โอ้ มันต้องเหยียบให้ได้รอบหน่อยครับ ถ้าได้รอบปุ๊บเหยียบเลยกดคันเร่งไปเลย นี่เดี๋ยวเราดู 7E นี่ นี่มารอชม 7E กันหน่อยนี่ โอ้โห ยังไม่หมดดินเละอีก ให้ตายสิ อ้าว เฮ้ย อย่าเสียชื่อนะเว้ย ไป เหยียบมอดเหยียบ เออ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่มันดู 8E กันหน่อย เมื่อกี้เหม็นคาร์ดเลยอะ ไป เหยียบ เหยียบ อ๋อโอเค รอดรอดรอดนะ ใช่ต้องลูบเรื่อยๆนี่ นี่ถอยดันอันนี้ไปใส่หน่อยนี่ ไอ้มุมเนี่ยใส่ตรงนั้น โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนแล้ว วันนี้ให้เอ็กซื้อกับข้าวให้ทีมงานครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ